มีประเด็นเรียกว่าค่อนข้างที่จะดราม่าเลยนะคะ
ค่ะ
มีการแชร์แล้วก็เปิดเผยเรื่องของแชทนะคุณก้อย
ค่ะ
เป็นแชทที่เป็นลักษณะผู้ชายคุยกับผู้หญิงว่าอย่างนั้นเถอะ
อืม
ออกมาก็ไปอ่านไปในแนวทางเกี่ยวกับเรื่องของพูดถึงเซ็กอะอะว่ากันตามตรงหลายคนคงได้ติดตามแล้วนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยปรากฏว่าคุณณัฐวุฒิบัวประทุมสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลนะคะ ในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการวินัยแล้วก็จรรยาบรรณสมาชิกพรรคก้าวไกลเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยกรณีที่โลกออนไลน์เขาเปิดเผยเนี่ยแชทออกมาแชทผ่านไลน์ใช่ไหมวิพากษ์วิจารณ์การล่วงละเมิดทางเพศของสสของพรรคก้าวไกลตอนแรกเนี่ยหลายคนก็เดาอยู่นะพรรคไหนพรรคไหน
ค่ะ อืม
เหมือนเป็นคำใบ้ออกมาว่าเป็นพรรคที่ได้สสเยอะแล้วก็มีพฤติกรรมลักษณะคุกคามทางเพศนะคะทีมงานอาสาสมัครอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคือทีมงานอาสาสมัครเดี๋ยวตัวหนังสือมันเล็กเดี๋ยวท่านผู้ชมคงจะต้องไปไปดูในโซเชียลแต่เนี่ยก็พยายามแต่ว่าเอื้อยไปอ่านมาบางส่วนแล้วแหละคุยกันในลักษณะแบบว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์อย่างหนึ่งอะนะคะก็บอกว่าเนี่ยพรรคก้าวไกลได้รับเรื่องร้องเรียนมาระยะหนึ่งแล้วแล้วก็มีกระบวนการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยเฉพาะกิจเพิ่มเติมเนื่องจากว่าเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องเพศซึ่งคณะกรรมการสอบวินัยก็สอบหาข้อเท็จจริงฝั่งผู้กล่าวหาที่อ้างว่าเป็นผู้เสียหายแล้วก็ฝั่งคนที่โดนกล่าวหาด้วยในการสอบหาข้อเท็จจริงที่ทั้งสองฝ่ายต่างกล่าวอ้างตัวบุคคลแล้วก็เอกสารจำนวนมากก็ถือว่ากระบวนการยังไม่สิ้นสุดนะคะแล้วก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องส่วนจะสิ้นสุดเมื่อไหร่นั้นคิดว่าไม่สามารถระบุเป็นวันเวลาได้แล้วก็เขาสื่อสารกับผู้เสียหายไประยะว่าตอนนี้อยู่ขั้นตอนไหนแล้วก็ท้ายที่สุดเรื่องจะถูกเสนอให้คณะกรรมการบริหารพิจารณาขึ้นอยู่กับว่ากรรมการบริหารจะพิจารณาอย่างไรนะคะก็เลยถามว่าเอาแล้วโทษของกรณีนี้จะออกมาประมาณไหนคะคุณณัฐวุฒิบอกว่าถ้าตัดสินใจว่ามีความผิดแล้วเป็นความผิดเกี่ยวกับเรื่องเพศก็ต้องถือว่าเป็นวินัยร้ายแรงมีแค่สองสถานเท่านั้นคือตัดสิทธิ์นะคะแล้วก็ให้พ้นสมาชิกภาพความเป็นสมาชิกของพรรคนั่นเองไปฟังเสียงคุณณัฐวุฒิจากก้าวไกลกันค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ก็ตามครับส่วนจะตอบว่ากระบวนการนั้นเนี่ยจะไปสิ้นสุดลงเมื่อไรอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าคงไม่สามารถที่จะระบุเป็นวันเวลาได้นะครับแต่ว่าเราก็สื่อสารเป็นระยะกับฝ่ายผู้เสียหายว่าขณะนี้ขั้นตอนกระบวนการอยู่ในขั้นไหนนะครับแล้วก็ในท้ายที่สุดเนี่ยเมื่อกระบวนการทางวินัยของกรรมการวินัยเสร็จสิ้นลงนะครับตามข้อบังคับการประชุมของพรรคก้าวไกลที่ได้มีการแก้ไขใหม่เนี่ยก็จะต้องมีการเสนอเรื่องเนี่ยให้กรรมการบริหารเป็นผู้พิจารณานะครับซึ่งท้ายสุดก็อยู่ที่กรรมการบริหารจะจะพิจารณาวินิจฉัยอย่างไรนะครับแต่ก็ตามนะครับก็เป็นไปตามอย่างที่พรรคก้าวไกลได้นำเสนอว่าในเมื่อกรณีนี้หากมีความคืบหน้าหรือมีความชัดเจนเนี่ยทางพรรคก้าวไกลจะขออนุญาตที่จะแถลงรวมกับอีกสองกรณีเป็นอย่างน้อยก่อนหน้านี้นะครับซึ่งอาจจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้ความรุนแรงแล้วก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศนะครับซึ่งทั้งสองกรณีนั้นเนี่ยทางพรรคได้มีการวินิจฉัยนะครับตัดสินความผิดเนี่ยไปนานแล้วนะครับต้องเรียนแบบนี้เพียงแต่ว่าด้านหนึ่งเป็นเรื่องภายในของเรานะครับแต่อีกด้านหนึ่งนั้นเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่เราต้องสื่อสารให้สังคมซึ่งคาดหวังกับพวกเราสูงนะครับในการให้คุณค่ากับเรื่องเหล่านี้เนี่ยมีความเข้าใจนะครับก็ขออนุญาตว่าถือว่าทุกขั้นตอนเนี่ยดำเนินการครับมีการใช้กระบวนการมีการใช้พยานหลักฐานนะครับดูกันอย่างรอบด้านครับไม่ได้หมายถึงว่าเมื่อพิจารณาหลักฐานใดแล้วก็จะตัดสินว่าใครถูกหรือใครผิดเพียงอย่างเดียวนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนความคืบหน้าประมาณนั้นกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
เบื้องต้นถือว่ามีมูลไหมครับ
จริงๆเวลาเรารับเรื่องแบบนี้นะครับก็ต้องเรียนว่าเราก็มองว่ากว่าผู้เสียหายจะเดินทางมาร้องเรียนนะครับกว่าผู้เสียหายจะรวบรวมความกล้ากว่าผู้เสียหายจะมีข้อมูลมีพยานหลักฐานเนี่ยแม้บางครั้งหลายกรณีเนี่ยไม่มีพยานหลักฐานเลยเราก็ต้องมองว่าเขากล้าตัดสินใจที่จะร้องเรียนต่อพรรคก็ต้องถือว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยมีมูลนะครับแต่ว่าในเรื่องของมูลเนี่ยมันจะเป็นมูลในลักษณะความผิดแบบใดนะครับเข้าข่ายไปถึงขนาดไหนก็จะตัดสินว่ามีความผิดหรือไม่เนี่ยต้องนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่ามันมีมันมีกรณีของวงเล็บภายในของข้อบังคับเนี่ยที่มีความแตกต่างกันนะครับเช่นกรณีที่กระทำให้ส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของพรรคแบบนี้ก็กว้างครับไม่มีปัญหาใดๆแต่กรณีที่อาจจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของการคุกคามการล่วงเกินทางเพศหรือการก่อความเดือดร้อนรำคาญทางเพศแบบนั้นก็มีนัยยะอีกแบบหนึ่งครับ
โทษของคดี
อ่ะเรื่องนี้นี่คือไปถึงพรรคแล้วนะเดี๋ยวเขามีการตั้งกรรมการขณะเดียวกันมีรายงานนะคะว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยแน่นอนก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้นะแล้วเหมือนเหมือนมีคนออกมาเล่านะคะว่าเพื่อนของเขาเนี่ยทำงานอาสาสมัครกับพรรคชื่อดังแล้วสสคนดังดังกล่าวเนี่ย ก็ทักแชทเพื่อนไปแล้วก็ชวนพูดคุยมักจะทักมาชวนดึกๆชวนคุยดึกๆซึ่งพบว่าบทสนทนาที่ถูกอ้างนะคะว่าเป็นสสคนดังกล่าวนั้นเหมือนเป็นลักษณะพฤติกรรมคุกคามทางเพศค่ะแล้วก็เหมือนมีการลวนลามอีกด้วยนะทางเจ้าของโพสต์ก็แจ้งว่ามีการดำเนินการแจ้งเรื่องกับพรรคต้นสังกัดแล้วแล้วก็ระบุว่าได้นำข้อมูลเอกสารแชททั้งหมดกว่าสองร้อยหน้าไปให้พรรคพิจารณาแต่ก็ไม่ได้คืบหน้าแล้วก็ไม่มีใครสนใจแล้วก็สอบถามชาวเน็ตว่ามันแปลกไหมครับที่เราจะมาพูดเรื่องแบบนี้กับคนทำงานด้วยกันพร้อมกับแนบภาพแชทส่วนหนึ่งให้ด้วยพอโพสต์นี้ถูกเปิดเผยออกไปนะคะทางก้าวไกลเขาก็คอมเมนต์ชี้แจงว่าทางพรรคขอชี้แจงว่าหลังจากได้รับคำร้องจากผู้ร้องเรียนพรรคก็ริเริ่มกระบวนการสอบข้อเท็จจริงของคณะกรรมการวินัยเมื่อเดือนสิงหาคมก็มีการเชิญแต่ละฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมตลอดในเดือนกันยายนเมื่อได้ข้อสรุปทางพรรคจะดำเนินการสื่อสารผลสรุปต่อสาธารณะโดยทันทีก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะว่าพรรคควรจะดำเนินการสอบข้อเท็จจริงให้เร็วกว่านี้ถ้าดูจากการรายงานในตรงนี้นะคุณก้อยเหมือนเรื่องไม่ได้เพิ่งเกิดเหมือนเกิดตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ถูกใช้ระยะเวลามานั่นเองนะคะแต่ว่าก็อย่างที่คุณณัฐวุฒิบอกต้องสอบถามทั้งฝั่งของคนที่ถูกกล่าวหาด้วย ก็คือทั้งสองฝั่งก็เรียกว่าต้องให้ความเป็นธรรมกันทั้งสองฝ่ายค่ะ
ค่ะขณะเดียวกันนะคะมีอีกหนึ่งท่านที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะคุณปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาคนที่หนึ่งนะก็พูดถึงเรื่องนี้แหละค่ะเพราะว่าโลกออนไลน์เองเนี่ยเขามีการแชร์กันใช่ไหมเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศของสสพรรคก้าวไกลที่บอกว่ามีพฤติกรรมคุกคามทางเพศทีมงานอาสาสมัครเนี่ยเรื่องนี้คุณหมออ๋องว่ายังไงบอกว่าเดี๋ยวก็จะมีการดำเนินการนะเนื่องจากว่าขณะนี้สภาเองยังไม่ได้มีคณะกรรมการจริยธรรมความจำเป็นที่ต้องมีผู้นำฝ่ายค้านโดยเร็วที่สุดเพราะเรื่องนี้เนี่ยเรื่องของคณะกรรมการจริยธรรมคณะกรรมการสรรหาตำแหน่งต่างๆเนี่ยทางการเมืองถ้าไม่มีผู้นำฝ่ายค้านก็ไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้แต่เรื่องนี้เนี่ยคงไม่ได้เป็นแค่กลไกเดียวที่จะสามารถทำให้เกิดการตรวจสอบตอนนี้เห็นหลักฐานในหน้าสื่อไปแล้วแต่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีโอกาสชี้แจงแล้วก็แสดงหลักฐานเพิ่มเติมจากทางผู้ร้องแล้วก็ผู้ที่ถูกร้องด้วยแล้วก็คิดว่าใช้เวลาไม่นานเพราะว่าตอนนี้รอธุรการบางอย่างจากทางกรรมการการเลือกตั้งที่จะรับรองสถานะหัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วก็จะมีตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านโดยเร็วๆนี้นะคะทีนี้ถามว่าได้มีการพูดคุยกับพรรคก้าวไกลบ้างหรือไม่นะคะว่ากรณีเช่นนี้เนี่ยจะดำเนินการยังไงต่อนะคะเรื่องนี้เนี่ยบอกว่ายังไม่มีเพราะเรื่องยังไม่ได้มาร้องที่สภาแต่เรื่องเนี่ยไปร้องที่แต่ละพรรคนะซึ่งจากนี้คณะกรรมการจริยธรรมแล้วก็ข้อบังคับของตัวเองที่เราก็คงไม่ไปก้าวล่วงนี่แหละแต่ผู้ร้องก็มีสิทธิ์ที่จะร้องทุกอย่างทั้งที่พรรคหรือว่าที่สภาก็ได้แต่ต้องยอมรับจริงๆว่ากลไกทางสภาอย่างไม่พร้อมถามว่าทางสภาเนี่ยสามารถหยิบยกขึ้นมาพิจารณาเองได้ก่อนหรือไม่หรือว่าต้องมีผู้ร้องก่อนนะคะบอกว่าจำเป็นต้องมีคนร้องก่อนเพราะไม่สามารถไปเก็บหลักฐานด้วยตัวเองได้ว่าหลักฐานเหล่านี้เนี่ยเก็บมาอย่างเป็นธรรมหรือครบถ้วนหรือไม่ฉะนั้นต้องมีคนร้องให้ชัดเจนนะคะนี่เป็นทางด้านของรองประธานสภาคนที่หนึ่งคุณหมออ๋องที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นั่นเองค่ะ ดูข่าวจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ข้อมูลข่าวสารกันด้วยนะคะ